คานหัก
ใช่
คานหัก
แล้วอยู่ดูแลเขาตลอดไงเขาก็จะอารมณ์ห่วง
มายากไหม
หายากไหมอะหายากเหรอ
ยากมากเหรอ
ไปหลงมาป่ะ
ถ้าไม่หลงไม่ใช่ไบร์ทเอ้ยไม่ใช่
จะถูก
เอาพี่เขาบอกว่าให้ชวนไบร์ททำอะไรไปก่อน รอพี่รอนกับรอเนสเขาบอก
อะไรนะ
เขาบอกว่าให้ชวนไบร์ททำอะไรไปก่อน รอพี่รอนกับรอเนส พี่เขาบอก
อ๋อพี่รอนมาด้วยเหรอวันนี้
ไม่รู้เห็นพี่เขาบอก
เห็นเขาว่าพี่รอนมา
เอาลุงเอาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
ไปถ่ายรูป
พี่ไบร์ทไปก่อน
เอา PR ไว้พี่แล้ว พี่จะตามผมเลยสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับครับผม
พี่สองไปด้วยก็ได้ค่ะ
พี่ให้พี่เขียน โอเคพี่โจชิดมาเลยครับ หนึ่งสองสาม รูปนึงนะครับพี่ ขอไลค์หน่อยครับโอเคหนึ่งสองสาม ค้างไว้ก่อนนะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับอีกรูปหนึ่งรูปหนึ่งขอรูปหนึ่ง หนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ครับ เดี๋ยวรอ อีกสองคนนะครับ
สะดวกนั่งไหนเอ่ย
ไว้ขอเดียว
เชิญครับเชิญครับเชิญเชิญเชิญ
ขยับซ้ายนิดเดียว